ขยะยิ่งเยอะทุกวันทุกวันเราต้องใช้พื้นที่ให้มันเยอะขึ้นเพื่อจะฝังกลบขยะ
หน้ามอพะเยามันก็คงเกิดจากนิสิตแหละนะ ส่วนใหญ่นะหมายถึงส่วนใหญ่
กลัว บ้านเรามันไม่มีไง แต่ก็ก็ใส่ กันหมดครั้งก็ใส่ มันร้อนเขาก็ออก
How to ทิ้งแล้วไปไหน ผมจะพาเพื่อนๆไปตามรอยขยะที่เราใช้ใช้กันอยู่ในทุกๆวัน มันจะถูกกำจัดยังไง มันจะไปที่ไหนบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ขยะเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกที่ทั่วโลกกำลังเร่งแก้ไข เกิดจากการใช้แล้วทิ้งอย่างมหาศาล โดยขยะแต่ละประเภทใช้เวลาย่อยสลายแตกต่างกัน ขยะบางประเภทใช้เวลานับวันในการย่อยสลาย แต่ขยะบางประเภทใช้เวลาหลายร้อยปี ในปัจจุบัน ประเทศไทยนั้นมีจำนวนการสร้างขยะ เจ็ดหมื่นแปดพัน ตันต่อวัน จังหวัดพะเยา โดยเฉพาะอำเภอเมืองสร้างขยะ ยี่สิบ ตันต่อวัน ส่วนตำบลแม่กาที่เราอาศัยอยู่เป็นอันดับสองของจังหวัดที่สร้างขยะมากสูงสุด สิบสาม ตันต่อวัน คำถามคือ ถ้านำขยะมารวมกันในทุกๆวัน วันละ สิบสาม ตันโดยประมาณ เดือนหนึ่งก็จะเท่ากับ สามร้อยเก้าสิบ ตัน ปีหนึ่งก็ สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตัน ถ้าจะให้เปรียบเทียบขยะกับน้ำหนักของช้าง เอาง่ายๆนะ ช้างหนึ่งเชือกเท่ากับ เจ็ดจุดห้า ตัน ขยะหนึ่งปี มี สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตัน ก็จะเท่ากับช้าง หกร้อยยี่สิบสี่ เชือก ถ้าจะให้พูดให้เห็นภาพก็คือจะมีช้างทั้งหมดของภาคอีสานมารวมกันอยู่ตรงหน้ามอของเรา เยอะไหมล่ะครับ ที่ผ่านมาก็เห็น แค่เขาเก็บไป แบบก็เห็นตามรถของเทศบาลของเออของเทศบาลตำบลที่เขาแบบ ขับมาเก็บใส่รถแล้วก็ออกไป สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันไปจบที่ตรงไหน
ทิ้งขยะ เคยทั้งแยกแล้วก็ไม่แยกนะ คือก่อนหน้าเนี้ยเราไม่ค่อยแยกเพราะว่าเขาก็รณรงค์ว่าให้แยกขยะใช่ไหมแต่เราก็เห็นว่าเขามาเก็บขยะมันก็เขาก็เทรวมกันอยู่ดีเว้ย
ใช้เป็นกล่องกระดาษค่ะ ทุกวันนี้ โลกเรามันก็ร้อนเนาะก็รณรงค์โลกร้อนด้วยค่ะ
ที่ร้านใช้เป็นกล่องโฟมลูก เพราะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ลูก แล้วของโฟมมันราคาก็ save กว่ากันเยอะ
ราคาถูกกว่าก็จริงค่ะแต่ว่ามันมีสารบางตัวออกมา แบบว่าโดนโดนความร้อนน่ะ ก็เป็นอันตรายด้วย
ขยะจากหน้ามอหรือในชุมชน รวมถึงหอพัก มันจะไปไหนต่อ ระยะทางจากถนนพหลโยธิน สี่ กิโลเมตร ห่างจากชุมชน สองจุดหก กิโลเมตร สภาพแวดล้อมบ่อขยะเป็นพื้นที่ป่าเขา และนี่คือกองขยะขนาดมหึมา จากการทิ้งผ่านมือของเพื่อนๆ จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ บ่อขยะแม่ก่า
โอ้ทำกับขยะนี่ก็หลายปีละแต่มาอยู่นี่ปีที่แล้วมั้ง เพราะว่าไม่ได้ทำงานข้างในไง ก็เลยออกมาข้างนอก ในมอมันมี ก่อนในงานมอมันมีนะแต่เขามาประมูลเราแพ้เขาเราก็ปล่อยให้เขาไป อีกอย่างอีกหน่อยหนึ่งพวกเราก็เก็บไอ้ที่มันขายได้ขายหมดอะ ขยะมันก็ถ้าวันจันทร์นี่จะมีหกหกรถหกหกหกลำแต่รถมีสามคันนี่ตรงนี้นะเขามาทิ้งแล้วก็อีกหน่อยถ้ามันเต็มที่ว่ารถไม่มีที่ที่ลงแล้วก็เขามาถ่ายรูปเอาไว้ว่าที่เต็มแล้ว เขาก็เอารถเอารถแมคโครมา สี่สี่สิบห้าหมู่บ้านอ่ะที่มาทิ้งเนี่ย
ในทุกๆวัน พวกเขาไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในถุงดำบ้าง ทั้งเหล็กที่แทงทะลุ หรือเศษแก้วที่แตก พวกเขาก็จะโกยเศษแก้วพวกนั้นเพื่อหาขยะไปรีไซเคิล
เราว่า เราอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่บางทีเราทิ้งไม่ถูกต้องเหมือนกันนะเพราะว่าบางทีเราก็แค่แบบใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ทิ้งอย่างเงี้ยหรือบางทีเราก็ใส่ถุงดำแล้วเราก็มัดทิ้งเลยเหมือนกันอย่างเงี้ยอืมเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันอะ
เศษขยะเปียกเศษขยะแห้งจะแยกกันแล้วก็ถ้าเป็นขวดขวดพลาสติกอะไรเงี้ยป้าก็จะเก็บไว้ขาย
ยังมีขยะอีกประเภทหนึ่งที่มีมากมายในสถานการณ์ตอนนี้ นั่นก็คือขยะติดเชื้อ ขยะติดเชื้อก็จะมีทั้งแมสที่ตรวจ เอ ที เค หรือแม้กระทั่งทิชชู่ ก็จะไม่สัมผัสและจะทิ้งถุงดำนั้นไปเลย
กลัว มันก็ บ้านเรามันไม่มีไงแต่ก็ก็ใส่ กันหวดก็ข้างใส่มันร้อนเขาก็ออก เออเขาไม่ได้ทิ้งตรงนี้
ส่วนมากจะเจอแมสถุงมือ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นขยะที่ว่าติดเชื้อเขาจะใส่ถุงแดง เขาจะใส่ถุงแดงแยกไว้เราจะรู้ นั่นคือขยะติดเชื้อ ถ้าถุงดำเราแหก เราเราเอาเคียวแหกเจอเจอแมสเราก็กำขว้างเลย
คำถามจึงกลับไปที่ตัวเราว่า เราในฐานะคนทิ้งขยะ เราเป็นคนทิ้งที่มีประสิทธิภาพมากแค่ไหน
แต่พอตอนหลังอะเราเพิ่งมารู้ว่าเออจริงๆแล้วมันก็คือความปลอดภัยของคนที่เขาเก็บขยะด้วยเขาจะแยกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออโอเคตอนนี้ก็คือแยกแล้วค่ะ
ก็คงต้องให้ทางเทศบาลแบบ เขาเรียกว่าไง research ข้อมูลน่ะนึกออกป่ะว่าแบบเออบริเวณนี้ใช้ขยะเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ก็ ในฐานะนักสิ่งแวดล้อมเนาะ ขยะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่อยู่ติดตัวเราอยู่แล้วครับในในในทุกๆวัน แค่เราตื่นมาเราออกบ้านเราก็ก่อขยะแล้วอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นปริมาณขยะ มันจะเพิ่มมากขึ้นอยู่ที่จำนวนประชากรที่มันสูงขึ้นเนาะ จำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ขยะมันก็เพิ่มขึ้นตามครับ การจัดการขยะที่ดีที่สุดอ่ะ มันก็คือการเผาขยะ เพราะว่าเราเผาขยะแล้วมันก็จะไม่เหลือเศษตะกอนอะไรไว้ใช่ไหมครับ แต่ว่าทุกวันนี้เราสร้างเตาเผาได้ไหม มันก็สร้างไม่ได้เพราะว่า ด้วยปัญหาของสถานที่เอ่ยมลพิษเอ่ยหรือความเชื่อของคนในชุมชนเอ่ย มันทำให้สร้างเตาเผาได้ยากเพราะนั้นการฝังกลบขยะเนี่ย ข้อดีก็คือ เราสามารถจัดการขยะได้โดยที่ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรเลย เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเราแค่ขุดหลุม ปูพลาสติก เอช ดี พี อี แล้วก็ฝังกลบได้ แต่ข้อเสียของ การฝังกลบขยะคือหนึ่งพื้นที่ที่เราฝังกลบมันก็ต้องเยอะมากๆขึ้นใช่ไหมครับขยะยิ่งเยอะทุกวันทุกวันเราต้องใช้พื้นที่ให้มันเยอะขึ้นเพื่อจะฝังกลบขยะ เคยเห็นโฟมไหมเราเอาโฟมไปฝังกลบเนี้ยโฟมมันอยู่ได้เป็นสี่ห้าร้อยปีกว่ามันกว่ามันจะกว่ามันจะย่อยสลาย ระยะเวลาในการฝังกลบเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องดูว่าปริมาณที่เราไปฝังกลบเราอะไรไปฝังกลบบ้างนะครับเราก็ต้องมาดูว่าเราจะจัดการขยะหรือว่าลดปริมาณขยะตรงถุงพลาสติกยังไงเราก็จัดการโดยการใช้ถุงผ้าไหมนะครับรณรงค์ไม่ให้ใช้ถุงพลาสติกหรือเปล่านะครับ
เราติดตามเส้นทางของขยะทำให้เราได้เห็นว่าปัญหาขยะมากมายไม่ใช่เรื่องที่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะต้องแก้ไขปัญหาได้เพียงลำพัง
เขาเรียกว่าไงอะ อาจจะเกิดแบบจากนิสัยของ ตัวเราหรือว่าของคน รอบข้างที่แบบ ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบต่อ สิ่งแวดล้อมหรือแบบสังคม
สุดท้ายแล้ว ผมเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนรักธรรมชาติ และอยากอยู่กับมันไปอีกนานๆ ช่วยกันลดปริมาณขยะตั้งแต่ตอนนี้ เริ่มที่ตัวเรา เพื่ออนาคตที่ดีกว่าเดิม How to ทิ้งแล้วไปไหน ขอขอบคุณครับ
ระวังถุงไม่เยอะนี่ถือตัวอย่างนี่อันนี้คือกระเป๋าที่พกมาครับนี่กระเป๋าผ้าทำมาจากผ้ากระสอบ ใช้ใช้มาสองสามเดือนละก็ยังไม่พังนาทีนะก็ปกติก็เข้าเข้าเซเว่นหรือว่าเข้าตลาดมันก็ใช้ถุงผ้าอย่างเงี้ยเขาก็ใส่ใส่ให้ เวลาแบบ เวลารับรับของแบบไปเดินตลาดใช่ไหมเป็นถุงแกงเงี้ยก็แบบเออเราก็ไม่รับถุงแยกนะเราแบบเอาถุงแกงมาใส่กระเป๋าผ้าเลยแล้วก็เอาเอากลับบ้าน